สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อ TOCFL ค่ะ TOCFL คืออะไร สอบ TOCFL เพื่อวัตถุประสงค์ใดบ้าง ลักษณะของการสอบ TOCFL ระดับการทดสอบ TOCFL ความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่าง TOCFL และ HSK และวิธีการสมัครสอบ TOCFL ค่ะ และในช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็จะแชร์คำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวข้องในหัวข้อนี้ด้วยค่ะ
เรามาทำความรู้จัก TOCFL กันก่อนเลยนะคะ TOCFL ค่ะ ย่อมาจาก Test of Chinese as a Foreign Language ค่ะ คือการทดสอบความสามารถด้านภาษาจีน ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลโดยกระทรวงศึกษาธิการไต้หวันนั่นเองค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์ของการสอบ TOCFL นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เพื่อใช้ในการสมัครทุนการศึกษาของสาธารณรัฐจีนไต้หวันค่ะ สอง ค่ะ นักศึกษาต่างชาติค่ะ ใช้ยื่นสมัครเรียนในวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยของสาธารณรัฐจีนไต้หวันค่ะ สาม ค่ะ นักศึกษาชาวจีนโพ้นทะเลนะคะ ใช้อ้างอิงระดับภาษาจีนค่ะ ในการสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยของสาธารณรัฐจีนไต้หวันค่ะ และ สี่ ค่ะ เพื่อใช้เป็นเอกสารรับรองทักษะภาษาจีนในการสมัครงานนั่นเองค่ะ ลักษณะการสอบ TOCFL ในประเทศไทยนะคะ จะจัดสอบเฉพาะทักษะการฟังและการอ่านค่ะ ทักษะการฟัง ห้าสิบ ข้อใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ทักษะการอ่าน ห้าสิบ ข้อค่ะ ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ผู้สมัครสอบนะคะ สามารถเลือกสอบอักษรจีนตัวเต็มหรือว่าอักษรจีนตัวย่อได้ค่ะ ค่าสมัครสอบต่อระดับแบนนะคะ จะอยู่ที่ เก้าร้อย บาท หรือว่า สามร้อยห้าสิบ บาท ราคาขึ้นอยู่กับสนามสอบนั่นเองค่ะ ผลสอบใช้ได้ภายในระยะเวลา สอง ปี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่เราใช้ยื่นค่ะ หมายเหตุเพิ่มเติมนะคะ ประเภทการสอบในประเทศไทยทั้งหมด ยกเว้นสนามสอบของโรงเรียนนานาชาติไทยจีน ที ซี ไอ เอส จะใช้กระดาษข้อสอบและกระดาษคำตอบทั้งหมดค่ะ ระดับการทดสอบของ TOCFL นะคะ จะเริ่มต้นจากระดับ Novice ค่ะ หรือว่าระดับเตรียมความพร้อม จะแบ่งเป็น Novice หนึ่ง และ Novice สอง ค่ะ จำนวนคำศัพท์จะอยู่ที่ สามร้อย คำ ชั่วโมงเรียนจะอยู่ที่ หกสิบ ชั่วโมงถึง สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงค่ะ Band A ค่ะ หรือว่าระดับพื้นฐานค่ะ จะแบ่งเป็น Level หนึ่ง และ Level สอง ค่ะ จำนวนคำศัพท์ของ Level หนึ่ง นะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อย คำ ชั่วโมงเรียนจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงถึง สี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมงค่ะ จำนวนคำศัพท์ของ Level สอง นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพัน คำ ชั่วโมงเรียนจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมงถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ Band B นะคะ หรือว่าระดับกลางจะแบ่งเป็น Level สาม และ Level สี่ ค่ะ จำนวนคำศัพท์ของ Level สาม นะคะ จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คำค่ะ ชั่วโมงเรียนจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมงถึง เก้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงค่ะ จำนวนคำศัพท์ของ Level สี่ นะคะ จะอยู่ที่ ห้าพัน คำ ชั่วโมงเรียนจะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ Band C ค่ะ หรือว่าระดับสูงจะแบ่งเป็น Level ห้า และ Level หก ค่ะ จำนวนคำศัพท์จะอยู่ที่ แปดพัน คำขึ้นไป ส่วนชั่วโมงเรียนของ Level ห้า นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ชั่วโมงถึง สามพันแปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ส่วนชั่วโมงเรียนของ Level หก นะคะ จะอยู่ที่ สามพัน แปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปนั่นเองค่ะ ระดับ Novice นะคะ หรือว่าระดับเตรียมความพร้อมค่ะ ในส่วนของทักษะการฟังนะคะ สามารถจดจำคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งรอบตัว และมีบริบทสนับสนุนค่ะ ซึ่งจะใช้ระดับการพูดที่ช้าและชัดเจนค่ะ ในส่วนของทักษะการอ่านนะคะ สามารถเข้าใจคำศัพท์หรือวลีที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และข้อความสั้นๆ ที่มีบริบทคอยสนับสนุนค่ะ ระดับ Band A หรือว่าระดับพื้นฐานนะคะ ในส่วนของทักษะการฟัง สามารถเข้าใจวลีพื้นฐานหรือคำศัพท์ที่ใช้ทั่วไป ไปจนถึงเข้าใจบริบทและจับประเด็นในบทสนทนาสั้นๆ ได้ โดยผู้พูดจะพูดในระดับช้าและชัดเจนค่ะ ทักษะการอ่านนะคะ สามารถเข้าใจบริบทและการบรรยายสั้นๆ พร้อมภาพประกอบค่ะ ไปจนถึงสามารถเข้าใจข้อความสั้นๆ ที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับงานทั่วไปค่ะ ระดับ Band B นะคะ หรือว่าระดับกลางค่ะ ในส่วนของทักษะการฟัง สามารถเข้าใจหัวข้อสนทนาที่เกี่ยวข้องและคุ้นเคย ซึ่งเกี่ยวกับงาน โรงเรียน ความบันเทิง และการเล่าเรื่องสั้นๆ ในสถานการณ์ที่พูดอย่างชัดเจน และสำเนียงมาตรฐาน ไปจนถึงเข้าใจประเด็นหลักในสถานการณ์การพูดที่มีความยาวแน่นอนและเป็นมาตรฐาน รวมถึงการอภิปรายที่ใช้เทคนิคในสาขาเฉพาะทาง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาแบบนามธรรมหรือไม่ก็ตามค่ะ ในส่วนของทักษะการอ่านนะคะ สามารถอ่านข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมา ในหัวข้อเฉพาะทางหรือว่าความสนใจส่วนตัว สามารถอ่านในระดับที่สูงขึ้น สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบและความเร็วในการอ่านในบริบทที่มีความหลากหลาย รวมถึงมีคำศัพท์และสำนวนที่หลากหลายค่ะ ระดับ Band C ค่ะ หรือว่าระดับสูงในส่วนของทักษะการฟัง สามารถเข้าใจเนื้อหาของหัวข้อที่ซับซ้อน และเป็นนามธรรมได้ แม้ว่าเป็นสำเนียงที่อาจไม่คุ้นชิน ไปจนถึงสามารถเข้าใจการบรรยายเฉพาะด้าน ข้อความออกอากาศ หรือการบรรยายในรูปแบบอื่น ๆ ค่ะ ในส่วนของทักษะการอ่าน สามารถเข้าใจในข้อความที่มีรายละเอียดที่ยาวและซับซ้อน ไม่ว่าหัวข้อจะเกี่ยวข้องกับสาขาวิชาเฉพาะของตนหรือไม่ ไปจนถึงเข้าใจภาษาเขียนได้แทบทุกรูปแบบ รวมถึงแบบนามธรรม โครงสร้างซับซ้อน และภาษาพูดที่เป็นทั้งผลงานวรรณกรรม และไม่ใช่ผลงานวรรณกรรมค่ะ เกณฑ์การแบ่งระดับผลการทดสอบของ TOCFL จะแบ่งการพิจารณาจาก สอง ส่วนหลักๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ให้เรามาดูที่ตารางด้านขวามือสุด ตารางด้านขวามือสุดนะคะ จะเป็นคะแนนขั้นต่ำของทักษะการฟังและทักษะการอ่านของแต่ละระดับการทดสอบค่ะ ในระดับ Novice หรือว่าระดับเตรียมความพร้อมจะไม่ได้กำหนดคะแนนขั้นต่ำของทักษะการฟังและทักษะการอ่านไว้ แต่ว่าทุกระดับการทดสอบนะคะ จะมีเกณฑ์ผลคะแนนรวมขั้นต่ำกำหนดไว้ค่ะ ลองมายกตัวอย่างให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ สมมุติว่าเราลงสอบในระดับ Band B คะแนนทักษะการฟังเราอยู่ที่เลเวลสี่ คะแนนทักษะการอ่านเราอยู่ที่เลเวลสี่ ผลคะแนนรวมเราก็อยู่ในเกณฑ์ขั้นต่ำที่กำหนดไว้ในเลเวลสี่ ในกรณีนี้นะคะ หมายความว่าเราสอบผ่านในระดับ Band B เลเวลสี่ นั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ สมมุติว่าเราลงสอบในระดับ Band B คะแนนทักษะการฟังเราอยู่ที่เลเวลสี่ แต่ว่าคะแนนทักษะการอ่านเราอยู่ที่เลเวลสาม ในกรณีที่คะแนนสอบของทักษะใดทักษะหนึ่งอยู่คนละเลเวลกัน จะถูกปัดให้อยู่ในเลเวลที่ต่ำลง ในกรณีนี้นะคะ หมายความว่าเราสอบผ่านในระดับ Band B เลเวลสามค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผลคะแนนรวมขั้นต่ำของ Band B เลเวลสาม จะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ คะแนนขึ้นไปค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ สมมุติว่าเราลงสอบในระดับ Band B คะแนนทักษะการฟังเราอยู่ที่เลเวลสาม คะแนนทักษะการอ่านเราอยู่ที่เลเวลสาม แต่ว่าผลคะแนนรวมของเรานะคะ ไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำที่กำหนดไว้ใน Band B เลเวลสาม ในกรณีนี้ค่ะ จะถือว่าเราเนี่ยสอบไม่ผ่านนั่นเองค่ะ ความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่าง TOCFL และ HSK นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ให้เรามาดูที่ช่อง ซี อี เอฟ อาร์ กันก่อนค่ะ ซี อี เอฟ อาร์ คืออะไรนะคะ ซี อี เอฟ อาร์ เนี่ยย่อมาจาก The Common European Framework of Reference for Languages คือกรอบมาตรฐานที่ใช้อธิบายระดับความเชี่ยวชาญทางภาษาค่ะ หรือว่าที่ใช้ในการอธิบายว่าเราเนี่ยสามารถพูดและเข้าใจภาษาต่างชาติได้ดีในระดับใด ซี อี เอฟ อาร์ นะคะ มีทั้งหมด หก ระดับค่ะ ได้แก่ เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง ซี หนึ่ง และ ซี สอง ค่ะ ซึ่งถ้าหากเราอ้างอิงจาก ซี อี เอฟ อาร์ แล้วนะคะ ของทั้ง TOCFL และ HSK ค่ะ จะเห็นได้ว่าระดับการทดสอบสูงสุดของ HSK นะคะ ผู้สอบควรได้เรียนรู้คำศัพท์มาแล้วมากกว่า ห้าพัน คำขึ้นไปค่ะ แต่ในขณะที่ระดับการทดสอบสูงสุดของ TOCFL นะคะ ผู้สอบค่ะควรได้เรียนรู้คำศัพท์มาแล้วมากกว่า แปดพัน คำขึ้นไปค่ะ วิธีการสมัครสอบ TOCFL ในประเทศไทยนะคะ สามารถสมัครผ่านระบบสมัครออนไลน์ได้ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ TOCFL นะคะ หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกสนามสอบนะคะ ที่สามารถสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ บางสนามสอบนะคะ จะต้องโทรศัพท์หรือว่าอีเมลเพื่อสำรองที่นั่งนั่นเองค่ะ ในส่วนของตารางสอบวัดระดับความสามารถทางภาษาจีน TOCFL ของกระทรวงศึกษาธิการสาธารณรัฐจีนไต้หวันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สนามสอบที่กำลังจะเปิดรับสมัครอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ ก็จะมีสนามสอบจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สอบวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สนามสอบจังหวัดนนทบุรีค่ะ สอบในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และสนามสอบจังหวัดเชียงรายค่ะ สอบในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ช่วงเวลาการเปิดรับสมัครนะคะ จะเปิดรับสมัครก่อนสอบค่ะ ล่วงหน้า สอง เดือนนั่นเองค่ะ ส่วนตารางขวามือสุดนะคะ จะเป็นรายละเอียดการรับสมัคร แล้วก็ข้อมูลติดต่อของแต่ละสนามสอบนั่นเองค่ะ
และคำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวข้องในหัวข้อนี้นะคะ TOCFL ภาษาจีนเราจะเรียกว่า华语文能力测验华语文能力测验แปลว่าการทดสอบความสามารถทางด้านภาษาจีนค่ะ หรือว่าเราสามารถเรียกสั้นๆได้ว่า 华测华测มาดูตัวอย่างคำศัพท์กันนะคะ 华语华语หรือ中文中文แปลว่าภาษาจีนค่ะ能力能力แปลว่าความสามารถค่ะ 测验测验แปลว่าทดสอบการทดสอบค่ะ考试考试แปลว่าสอบหรือการสอบค่ะ阅读阅读แปลว่าการอ่านค่ะ听力听力แปลว่าการฟังนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เช่น我明天要去考华语文能力测验我明天要去考华语文能力测验แปลว่าวันพรุ่งนี้ฉันจะไปสอบ TOCFL ค่ะ มาดูคำศัพท์ในประโยคกันนะคะ明天明天แปลว่าวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่ะ สำหรับคำศัพท์ภาษาจีนคำต่อไปนะคะ奖学金奖学金แปลว่าทุนการศึกษาค่ะ ยกตัวอย่างรายชื่อทุนการศึกษาเป็นภาษาจีนนะคะ หนึ่ง教育部华语文奖学金教育部华语文奖学金หรือทุน เอช อี เอส มีชื่อเรียกภาษาไทยว่า ทุนเรียนภาษาจีนระยะสั้นของกระทรวงศึกษาธิการไต้หวันค่ะ สอง教育部台湾奖学金教育部台湾奖学金หรือทุน เอ็ม โอ อี มีชื่อเรียกภาษาไทยว่า ทุนเรียนระดับปริญญาของกระทรวงศึกษาธิการไต้หวันค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เช่น我正在准备申请教育部台湾奖学金我正在准备申请教育部台湾奖学金แปลว่า ฉันกำลังเตรียมตัวยื่นสมัครทุนเรียนระดับปริญญาของกระทรวงศึกษาธิการไต้หวันค่ะ มาดูคำศัพท์ในประโยคกันนะคะ หนึ่ง正在正在แปลว่า กำลังหรือกำลังจะ สอง准备准备แปลว่าเตรียมหรือเตรียมตัวค่ะ สำหรับคำศัพท์ในส่วนท้ายนี้นะคะ ก็คือ测验版本测验版本แปลว่าฉบับที่สอบค่ะ ซึ่งการสอบ TOCFL นะคะ จะมีให้เลือกได้ทั้งสองแบบค่ะ หนึ่ง简体字简体字แปลว่าตัวอักษรจีนตัวย่อค่ะ สอง正体字正体字แปลว่าตัวอักษรจีนตัวเต็มค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ我选择考正体字版本我选择考正体字版本แปลว่า ฉันเลือกที่จะสอบฉบับภาษาจีนตัวเต็มค่ะ มาดูคำศัพท์ในประโยคกันนะคะ คำว่า选择选择แปลว่า เลือกหรือตัวเลือกค่ะ ขออนุญาตเสริมข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในสาธารณรัฐจีนไต้หวันนะคะ จะเรียกภาษาจีนตัวเต็มว่ากัวจื่อกัวจื่อหรือเรียกว่าเจิ้งถีจื่อเจิ้งถีจื่อค่ะ และพวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการเรียนต่อไต้หวัน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line Official Account at T T E D U ค่ะ
หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะนั่นก็คือศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อทั้งหมด สาม แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ